คุณแม่นอกจากทำอาหารเก่งแล้ว แล้วก็เลี้ยงลูกเก่งแล้วยังเป็นคุณแม่สายมูด้วย
โอ้ยังไงคะ
แม่ชอบมูเหรอแม่เล่าให้น้องฟังหน่อยสิว่ามูยังไงแม่จ๋า
จริงๆก็ไม่ได้มูขนาดนั้นนะคะแรกๆอะค่ะแต่ด้วยความที่แบบ
จริง
พอคนพาไปแล้วเราก็แบบแนะนำแล้วมันไม่ทำก็ไม่ได้
จ้ะยังไงบ้างแม่
ก็คือเราดูหมอ
เออ
<laughs> เราดูหมอ
แม่เล่ามาให้หนูฟังกับคุณผู้ชมฟังเขาจะ enjoy ขนมจีนละ
<laughs> ใช่เราก็ตอนนั้นก็คือเราจะไปดูหมอ
อืม
เสร็จแล้วเขาเออก็ แนะนำว่าแบบให้เราเนี่ยไปตีระฆังเพื่อให้น้องเนี่ยโด่ง
อืม อืม
โด่งดัง
ดังกังวานใช่
จีนเหรอ
ตักแกงให้หน่อย อ่ะแล้วต่อแม่จ๋า
<laughs> โด่งดังกังวานไงฮะ
ตีระฆัง
ใช่แล้วก็สูงที่สุดในกรุงเทพ
อ่า
ตอนนั้นแม่ก็วัดสะเกตเลย
เออ
โอ้แน่นอน
อ่าหมายความว่ามีคนแนะนำแม่ว่าไปตีระฆังแต่ไม่ใช่แบบว่าระฆังอะไรนะแม่นะต้องเป็นระฆังที่อยู่สูง
เราไปดูหมอกันไงฮะ สูงที่สุดใน
วัดสะเกต
ก็ต้องเป็นวัด
กรุงเทพ วัดสะเกต
แล้วพอแม่พาน้องไปเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ไม่ได้พาไปค่ะน้องก็อยู่นู่นน่ะแต่ว่าก็คือเวลาที่แม่ไปถึงวัดสะเกตปุ๊บอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็ก็จะเหมือนกับว่าเราตอนนั้นก็จะมีโทรศัพท์แบบที่แบบเห็นหน้าก็ได้แล้วแบบเนี้ย
อ่า
ก็จะนัดเวลากันแล้วก็เหมือนกับเวลาที่นั่นอย่างเงี้ย
อืม
โอ
ค่ะก็จะอันเนี้ย้บอกเอาเวลาให้ลูกอธิษฐานพออธิษฐานเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะตีตั้งแต่ใบแรกเลย ยันสุดท้ายเลยแต่ว่าทุกครั้งที่ไปตีเนี่ยก็คือจะตีแบบเคสพิเศษเช่น อ่ะวันนี้เขาจะแบ่งท่อนเพลงกัน
อืม
วันนี้เขาจะแบ่งท่อนเพลงกันก็ตีให้ลูกเราได้ท่อนดีๆ
ท่อนฮุกดีๆหน่อย
โอ้ยแม่ แม่จ๋า
มันต้องมันมันต้องเป็นสูตรไหนแม่
แม่
แม่บอก
ว่าเอ้ยเขา
ยังไงอะ
มาหน่อย เอ
produce ไหม
อ
produce ไหมที่ต้องเป็นคนแบ่งว่าเออ เออเดี๋ยวอ่ายายแพทเธอร้องอันนี้เออแม่
ใช่ใช่
เออ
แต่
ก็
แม่
เราไปตียัง
คือ
แม่บอกเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าของเราในวงการเพลงเขามีอย่างนั้นใช่ไหมวงการพิธีกรทำไงรู้ไหมแม่
ไงว่า
งานในพิชกันห้าคนพีชกันห้าคนมีฉันอยู่ในนั้นด้วย
ไปคัดไปคัด
แม่บอกหนูเลยหนูจะได้ไปตีให้หนูหนึ่งเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น
แบบไม่ได้ตีแบบอย่างเงี้ยอ่ะวันนี้แบบอย่างเงี้ยลูกจะไปออกรายการวันนี้แบ่งท่อนเพลง
อืม
แม่ตีจนตอนหลังแจ็คสันนะคะเขารู้ว่าแม่ไปตีไง
ไปตีบ้างไหม
ไม่ใช่เขาบอกว่าไม่น่าท่อนฉันมันถึงได้หดลงหดลงหดลง
แจ็คสันแจ็คสันบอกว่าเขาแม่ไปตีบ่อยนะสิห้องฉันก็เลยหดลงเหตุหก
ใช่ ช้อนช้อน ช้อนฉันมันก็เลยหดลงหดลงหดลงน้อยลงทุก
อ๋
เออ
วันอะไรแบบเนี้ย
อืม
อ
แล้วมันลำบากตรงที่แบบวันนี้ใช่ไหมคะท่านประธานนะคะก็คือคุณปาร์คเนี่ยนัดว่าวันนี้ จะจะจะแบ่งท่อนกันใช่ไหมเราก็ไปตีแต่เช้าเลยปรากฏว่าลูกโทรมาบอกม้าวันนี้เขาไม่เข้าแล้วอะ
อืม เออ
อ้าว
แบ่งพรุ่งนี้แทน
อืมเอาใหม่
ตีใหม่สิคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็ไปตีอีก
ตีอีก
ใช่
โอ้โห
แม่ลดแม่ลด
แม่ต้องไปนอนโรงแรมรัตนโกสินทร์นั่นน่ะ
เออแม่ยังว่าจะบวชชีอยู่
เฝ้าไว้
เนี่ย
ที่วัดสะเกษแล้ว
เนี่ยที่เรียกว่าเบื้องเบื้องหลัง
ตี
ความสำเร็จ
ความสำเร็จของลูก
ใช่
ไม่รู้แหละแม่ว่าจะได้เพราะเราหรือไม่แต่เราทำไว้
อืม
ทำไว้
ทำไว้
ก่อน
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 แม่แล้วนอกจากแม่ไปตีละคงระฆังแล้วแม่มีไปดูหมอบ้างไหม
แม่เรื่อง
ดู
ที่ไหนแม่เล่าหรือจะจะอัดเสียงได้ไหม
ไม่ต้องบอกที่กระซิบบอกเราแต่ว่าตรงมีเคยมีแม่น
เออ
มากๆแม่มีแม่เคยมีไหมครับ
แบบเอาตกใจเลยแม่
คือปกติแล้วอะใช่ไหมคะเรามันจะมี showcase ประจำปีเลยไงฮะที่สอบว่าถ้าใครโชว์แล้ว
เออ
ผ่าน
ผ่านถ้าไม่ผ่านก็ไปเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะจดชื่อ
จดชื่ออะไรคะแม่
ทุกคนเทนี
อ๋อโอเค
trainee ทุกคนที่ต้อง showcase
แล้วก็มาดู
น่าเก่งอ่ะ
ใครรอดใครไม่รอดอะไรแบบเนี้ย
ดูดวง
จริง ใช่เสร็จแล้วก็แต่ว่าที่ไอ้นั่นจริงๆก็คือมีช่วงหนึ่งที่แบมกลับมาที่นี่ค่ะเสร็จแล้วก็บอกว่าหมอบอกว่าเนี่ย เพราะตอนนั้นเขาเด็กที่สุดเลยนั้นเลยใช่ไหมคะเด็กที่สุดใน
อืม
เจ วาย พี เลยอ่ะก็เลยแบบเป็นที่แบบน่ารักมากเลยนั้นน่ะ
เอ็นดู
ใช่แล้วพอหมอบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกลับไปครั้งนี้นะเธอจะเจอเด็กตัวเล็กๆเท่าเธอเลย
อุ๊ย
อุ้ย
ซึ่งคนนี้น่ากลัวเพราะเขาเก่งมากเสียงดีมาก
อืม
แล้ววันที่เรากลับไปที่เกาหลี เจ วาย พี อยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นดังกลินใช่ไหมคะ
อืม
พอเรายืนอยู่ฝั่งนี้ปุ๊บกำลังจะเข้าค่ายเราเห็น manager จูงเด็กคนหนึ่ง
โอ้ย
ตัวเท่าแบมเลยอะ
ขนลุก
อืม
แล้วเราก็อุ้ยว่าตอนนั้นขนลุกนี่เล่าก็ยังขนลุกเลย
อืม
ก็เลยมองหน้ากับแบม ใช่ไหมเนี่ยมาแล้ว
เออมาแล้ว
<laughs> ใช่
ใช่ไหมเนี่ยมาแล้ว
คนนั้นก็คือพังชานไงฮะวง Stray Kids
อ๋อ อ๋อเขาก็เป็นอีกวงหนึ่ง
โอ้ขนลุกก็ดูดิ
ซึ่งเขาเป็นจัสตินบีเบอร์ของ เจวาย
เกา
พี ตอนนั้นเลยไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเสียงอะค่ะเป็นเด็กที่ร้องเพลงเพราะจัสตินบีเบอร์เขาร้องเพลง
อืม
อืม
แบบ
ใช
เสียงใสตั้งแต่เด็ก
่
อ
อืม
ๆน่ากลัวมากแล้วลูกเราร้องไม่ได้เดบิวต์ด้วยเพลงชาติอย่างเงี้ยค่ะ
ืม อืม
ใช่จะไปสู้อะไรกับเขาอ่ะ
โอ้โห
ก็กลัวสิ
ประเทศไทยนี่
อืมนี่
โอ้
อืม
มี
มีไหม
จริงเห
คลิปไหมมี
มีคลิปร้องเพลง
รอ
คลิปไหม
ชาติไหม
ก็ยังว่าแบบจริงๆอายนะตอนนั้นน่ะ
น่ารักจัง โอ้เพลงชาติอ่ะเลิศอ่ะ
เดบิวต์ร้องเพลงชาติ
เลิศอ่ะ
ไม่ใช่ คือตอนนั้นน่ะก็คือพอเต้นใช่ไหมคะเต้นได้ดีเขาก็เลยถามว่าร้องเพลงได้ไหม
อืม
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้เรียนร้องเพลงแล้วลูกก็ไม่ชอบร้องเพลงด้วยเพราะว่าเขาเหมือนกับ hyper อยู่แล้วไงคะ
อืมเขา
เวลาเรียนร้องเพลงมันต้องใช้สมาธิเนอะ
ใช้เวลา
อืม
ใช่กว่าจะร้องให้เสียงมันวนไปในหัวออกมาทางนี้อะไรแบบนี้ค่ะใช่ไหมคะ
ก็เลยบอกว่าร้องเพลงได้เป็นเพลงชาติ
ก็แบบ ใช่เขาพอเขาถามปุ๊บนี่ก็ร้องเพลงชาติขึ้นมาเขาก็หัวเราะกันลั่นเลยแล้วแม่ก็แบบนั่ง โอ้
นี่ไง
จะได้
ไหนบอก
แต่ก็แตก
ไหมเนี่ย
ใช่
ต่างมีความแตกต่าง
ใช
อืม
่
มันก็ไม่ชัดด้วยไงที่สำคัญ
<laughs> ร้องเพลงชาติ
<laughs> เพลงชาติที่ร้องอยู่ทุกวันแล้วมันก็ไม่ชัดด้วย
ไม่ชัดด้วย
<laughs> ใช่
เออ มาเขาบอกว่าวงเน็
แล้ว
แล้วไม่ยังไม่จบแค่นี้นะคะเขาถามบอกแล้วพอทางเกาหลีรู้ว่าอันนี้มันคือเพลงชาติของเราเขาก็ถามว่าแล้วอยู่ร้องเพลงอื่นได้ไหม
เออ
อืม
มันก็ร้องช้างช้างช้าง
<laughs>
เลิศ
เอาตามถนัด
แต่เนี่ยดวงคนจะต้องได้
จะได้อ่ะ
อ่ะ
ใช
จริงเหรอคะเขาบอกว่าหมอดูแม่นจนพี่ๆในวง
่
เชื่อเลย
ตอนหลังก็มีคนแนะนำเราไงคะว่าไปให้ไปดูหมอดู
คนคนหนึ่ง
ขยำกระดาษ
อืม
เวลาเราไปเนี่ยก็คือเราจะขยำกระดาษแล้วจิต ของเราอะค่ะจิตสัมผัสเรามันจะอยู่ในกระดาษอันนั้นแล้วหมอก็จะดูจากตรงนู้น
อืม
ก็แม่นนะ ก็แม่นดีอะไรแบบนี้ค่ะจนกระทั่งตอนหลังๆเนี่ยพวกพี่ๆเขาก็จะเริ่มแบบเฮ้ยแบบเออพอแบบมาพูดอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรเฮ้ยมันเริ่มใช่อย่างเงี้ยใช่ก็จะมีการขยำกระดาษจากเกาหลีมา
สนนะสนนะ <laughs>
และกระดาษอันนี้คือขยำเสร็จแล้วเนี่ยห้ามคนอื่นสัมผัสนะคะเพราะว่ามันคือจิตของเรา
อืม
ใช่
โอ
ก็จะมีการขยำฝากกันมาแบบนี้ค่ะจนแบบ
้
manager บอกพวก you เป็นคริสไม่ใช่หรอเลยแบบ you แบบตอนนี้แบบขยำกันมันมาก
เออ เออ
อะไรแบบนี้
อืม
สนุกกันใหญ่
ค่ะ ใช่ก็อยากรู้บ้างก็เลยบอกเขาบอกว่าที่ฉันไปตีระฆังเนี่ยนะก็ตีให้
อืม
ก็อต เซเว่น ด้วยนะจ๊ะไม่ได้ตีใช่ไหม
เออฉันไม่ได้ตีให้คนเดียวนะฉันตีให้พวกเธอด้วย
ใช่ ตีให้พวกเธอด้วยใช
ตีให้หมดแหละอืม
อืมไม่ได้ตีไม่
่
อ๋อ
ได้ตีคนเดียวตีให้ทั้งวงแน่เห็นไหม่ล่ะ
ใช
เมามันเนาะ
อืม
ใช
สนุกก็เหมือน่ไปนั่งอยู่ตรงเดบิวต์เองเลยนะเนี่ย